อืม จะพูดไงดีอะไม่มีเกมอะไรให้เล่นเลย นอกจากตอนเนี้ยมาเล่น Jurassic World Alive แทน คือไม่ต้องถามเรื่องไดโนเสาร์อะไรนะ รอวันเสาร์อดทนรอกันเอา วันเสาร์เด้ออดทนรอกันเอา คือวันเสาร์ อันนี้โทรศัพท์เครื่องใหม่นะเนี่ย แบบเครื่องใหม่แบบจริงๆเลย อู้อยากได้ อันนี้แบบเล่น Jurassic World Alive มาได้สามวันแล้วเนี่ย ใช่สามวันแบบสามวันมีตัวยังไม่ค่อยเถื่อนมากอะ โอ้ยอยากได้ปลาดู เนี่ยปลาดู ปลาดูเนี่ยไทแรโนซอรัสเนี่ยเนี่ยไทแรโนซอรัสดูเนี่ยปลาดูจากภาคสอง โอ้ จะพูดไงดีอ่ะ อันเนี้ยแพ็คเอาไว้ เด็กเอาไว้ตีพีพีมีแพนเทล่า น้องแพนเทล่าเนี่ย จะเรียกน้องได้ไหม น้องแพนเทล่าเนี่ยแพนเทล่าน้องแกก็โหด ใช่น้องแกโหด แต่ข้อเสียน้องแก ทุกการโจมตีของน้องแกคือแบบ ที่ปัญหาคือน้องแกต้องเสียเลือดไปครึ่งหนึ่ง ใช่ แล้วก็ มีเจ้า เบคเคิลสไปเนี่ย ชื่ออะไรนะ จากแคป จากคีออสบูเนตเออบูเนต เนี่ยน้องบูเนต พูดเลยที่โหดโหดมาก แล้วก็กีก้า กีก้าจากภาคเดอะวิเนียน เท่นะทำโมเดลดีอะไร แล้วก็โกช น้องโกช น้องโกชจากภาค เดอะวินเนียนเหมือนกับแพนเทล่ากับกีก้า แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดของในหนังคาทาโนซาระ มีโลโก้หนังมาให้เลยอะเทโน เท่นะเทโนพูดเลย เท่นะ อืมน้องแกเท่ แอนิเมชันก็ใช้ได้นะมียกเท้า ยกเท้าก็มี แล้วก็อันนี้ตัวอะไรนะ ไม่แน่ใจคือตัวอะไร ไม่เคยเห็นเลยซ้ำอ่ะ แต่คอยาวมันมีข้ออะไร คอยาวอะไรมีฟันยาวขนาดเนี้ย ดูฟันมันดิ คอยาวฟันยาว ฟันเหยินนะ <laughs> แล้วก็บาลิ บาลิ บาลิอันนี้เอาไปใช้เป็นตัวสำรอง แบบตัวสำรองแบบจริงๆจังๆเลย แบบตัวสำรองแบบจัดๆ แล้วก็น้องตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ คือตัวอะไรอันนี้ยังงงๆอยู่ มันคือตัวอะไร กิ้งก่ายักษ์เหรอ เนี่ยดูกิ้งก่ายักษ์เหรอ เนี่ย นี่นี่มีน้องเบต้า แล้วก็ตัวคล้ายๆแองกี้แต่ไม่ใช่แองกี้ อันนี้อโลซารัส gen สอง อันนี้ นี่อะไรนะ ชูโนซารัสเออไททันโบอา แล้วก็กวาง อันนี้ทีเล็ก ทีเล็กอันนี้กาก ทีเล็ก gen สองอันนี้กาก อันนี้แรปเตอร์ อันนี้เลยนะ จากภาค Jurassic World ภาคแรกอะ อ๋อ ชาลี น้องชาลี ชาลี อันนี้เดลต้า สไตกิ ดาโกเล็กดิไม่ใช่สไตกิดาโกเล็ก gen สอง อืมแล้วก็อันนี้อะไรไม่ตัวอะไรไม่รู้ อันนี้ไพโลจากภาคเดอะบิเนียน ไทไทโผล่มาตั้งแต่ภาคแรกจนภาคปัจจุบันนี้ สเตโก อันนี้โผล่มาเกือบทุกภาค อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แบ็คคิวอ่ะ เป็นจีราฟไททัน ไม่ใช่แบ็คคิว เป็นคนละตัวกัน จีราฟไททันจะมีหนามตรงคอ ไม่เหมือนแบ็คคิวที่จะไม่มี แล้วก็ยูโกโพมีช้างงาจอบแล้วก็หมีหมีอะไรไม่รู้ แล้วก็มีคาโน่ไดโนเสาร์แล้วนกเอี้ยง แล้วก็กวางเต่า สามจิ๋ว แล้วก็ไฮบริด ตัวฟิวชั่นไฮบริดแล้วก็นก แล้วก็งูยักษ์ แล้วก็ตัวหางหนามตัวจิงโก แล้วก็อีลิเทนเตอร์ gen สองซูโค อันนี้ซูโคไมมัสอันนี้นกเลยไม่รู้ อันนี้บาจาดา คอมซ็อก gen สอง เดลู gen หนึ่ง อันนี้อะไรนะ น้องเอ็กโคนี่น้องเอ็กโคเหลือแค่บูที่ยังไม่ได้ บลูเป็น epic แล้วก็เอมันตู แล้วก็ไฮบริด ไฮบริด อีนูกับตัวอะไรเนี่ย แล้วก็ตัวนี้โกโกน็อต โกน็อตเปล่าวะ ใช่โกโกน็อต อันนี้ตัวเฮียไฮบริดบาจุงกา อันนี้สล็อตยักษ์ แบบสล็อต สล็อตเลยอะแบบสล็อตเลยอะสล็อตยักษ์เนี่ย สล็อตยักษ์ แล้วก็มอดช็อปนาสุโตอันนี้นาสุโตรู้จักอยู่ นาสุโตเนี่ย นาสุโตตัวท็อป โหด ไอ้พวกนี้ลำดับราชาเนี่ยโหด เนี่ยร่างไฮบริดโหดมากไฮบริดทุกตัว แล้วก็ อะไร แล้วก็ตัวอะไรนะออริโช เนี่ยออริโท ออริโทโหด ออริโทโหดอยู่ อันนี้โอบีโปโต อันนี้ไฮบริด อันนี้เทอริเจนสองตัวเจนโก อันนี้ตัวถ้าเป็นจาราอาโลเจนเจนหนึ่งแองกี้เจนสองโมโน พาราซอ อันนี้ทาโวอาพาโต โบโลเทเรียม แรดอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้น้องอะไรไม่รู้ ตัวนิ่ม อันนี้ตัวอะไรนะนูนานุกทอรัดมั้ง อันนี้มาจุงกา ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็เดโนนิคัส เดโล เดมิโทดอน นี่เลยเหรอจำไม่ได้ได้แต่หจำไม่ได้หางน้ำไอ้นกนกเอี้ยง ตัวนกยักษ์นั่นแหละ อันนี้พาทิโอ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ อันนี้มาคิโอแรปเตอร์ป่าวะ อันนี้รู้อยู่ดีดิโคลัส อันนี้อีโนซอรัส อันนี้กาลี ตัวอะไรไม่รู้ อันนี้น้องพูดไม่ได้วะ อันนี้พูลา อันนี้คอยาว คอยาวเนี่ยโหด คอยาวตัวเนี้ยโหด โหดมากอะโอเมก้า เป็นแบบโอเมก้า คอยาวแบบคุ้มมากอะโหดก็โหด แล้วก็อ๋ออะไร สามร้อยห้าสิบ คุ้มไหมอ่ะ อันนี้สไตกิ นี้สล็อตยักษ์เหมือนเดิม สล็อตยักษ์เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมอะสล็อตอะอันนี้สามจิ๋วสามเขาสามเขาเจนสองสามเขาเจนสองใช่ไหมจะมีความแตกต่างเรื่องสีเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวอันนี้แมทธิวทีเล็ก ตัวที่เพิ่งได้เมื่อวานนี้ แมทธิวทีเล็กหรือทีเล็กจากนิยายนั่นแหละโหดโหดโหดใช้ได้แต่ต้องเลเวลสิบเอ็ดถึงจะโหด อันนี้ก็เป็นลำดับเดียวกับคอยาว เอากับแมทธิวทีเล็กแรปเตอร์ใช่เป็นแรปเตอร์แรปเตอร์ลำดับโอเมก้าอันนี้ก็เป็นโอเมก้าเหมือนกันตัวคล้ายๆโอดีทูกับกาลิเหมือนวันนี้มันแนะนำตัวโหดโหดเลยโหดจัดโคโอเมก้าจะโหดอันนี้ซาโคซาโคซูคัสโหดใช้ได้ซาโคเป็น common นี่โหดนะอันนี้สตากิสตากิ gen สองอันนี้ตัวอะไรไม่รู้เนี่ยสามเขา gen สองใช่ไหมอันนี้คือ gen สอง gen สองแบบสีมันจะไม่เหมือน gen หนึ่งนะอันนี้สามเขา gen สองใช่ไหมเดี๋ยว gen หนึ่งเนี่ย gen หนึ่งอันนี้คือ gen หนึ่งเนี่ย gen หนึ่งสามเขา gen หนึ่งอ่ะแต่สีสวยกว่าเดี๋ยวอันนี้ก็คือไออีโวคือ up level จากเลเวลเก้าเป็นเลเวลสิบแล้วมันจะเพิ่ม damage แล้วอันเนี้ยเราจะต้องเสียเงินด้วยอืมไปเล่นโหมดดีกว่าอันเนี้ยอันเนี้ย map อะเอาไว้จับไดโนเสาร์เฉยๆเก็บของก่อนอืมอืมคุ้มอยู่ได้แบงค์เขียวมาเอาดีๆนะจับงูดีกว่างูลำดับแรจับงูดีกว่างูมันโหดไหมถ้างูเอาไปทำไฮบริดอะโหดเอาไปทำเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดอะโหดงู เสียดายไม่มีพวกไดโนเสาร์ ตัวขนาดใหญ่ ปัจจุบันไดโนเสาร์ที่ใหญ่สุดก็คือแทโน ตัวจากหนังภาคใหม่ อุ้ยจับยากจัง เอ้ย จับยากจังอ่ะ เล่น ได้สามสอง โอ้จับยากมากเลย ตัวมันยาวอ่ะ hitbox มันยาวงูอ่ะเลยจับยาก เพิ่งสี่ทุ่มครึ่งเอง อืม อุ้ยร้อยห้าสิบ ได้มาสามสองกลายเป็นร้อยแปด เนี่ยเนี่ยงูแบบไอ้งูงูมันมีเจนหนึ่งกับเจนสองนะเดี๋ยวให้ดูเจนสองก่อน โอ้ตัวอะไรเนี้ยที่ไปเผลอกดเนี่ย เอ้าสตากูสลัดไปเผลอกดเฉย เนี่ยพวกลำดับราชาราชาสีเทาเนี่ยนะจะโหดใช่พวกนี้จะโหด เนี่ยเดี๋ยวงูงูใช่ไหมอ๋อ เนี่ยงูเนี่ยงูอ่ะโหด งูอ่ะโหดเลย เนี่ยอันนี้งูเจนสองใช่ไหม งูเจนสองอ่ะจะเป็นลำดับแร ยังไม่ค่อยโหดมากแต่งูเจนหนึ่งอ่ะงูเจนหนึ่งใช่ไหมจะโหดกว่าเพราะมันเป็น epic เป็นลำดับเบา ถึงเวลาไปเล่นจริงแล้วไอเนี่ย พี พี เอาไว้ตีกับคนส่วนตรงเนี้ยไอกดอันที่สามเนี่ย พี พี เนี่ยอันเนี้ยตอนเนี้ยอยู่ rank S H แล้วอยู่ rank สาม ลอง พี พี สักตาหนึ่งแล้วกัน โอเค เข้า พี พี เรียบร้อยแล้ว หวังว่าจะมีแต่คนเขาเล่นไม่ค่อยโหดนะ เอาอะไรดี เอาแทนโนลงก่อน อุ๊ยสวยละ บูเลตโหดสวยละโอ้ เกือบตาย โอ้สู้ยากบูเน็ต บูเน็ตอะสู้ยาก เจ้าไงอ่ะมันชนะได้ไง คนเล่นมันโหดกว่า เอ ไอ ไง ไงอ่ะ ก็มีอย่างเดียวอ่ะแพ้แน่เนี่ย ยังก็แพ้อ่ะไม่มีคนเล่น บูเน็ตอ่ะมันโหด ไม่แปลกมาเร็วสิบสามบูเน็ต โอ้ ไม่น่าจะชนะ ตีเข้ายังไม่ถึงครึ่ง เนี่ยถ้ามันตบทีเดียวก็แตกแล้ว อ๋อกีกันโนกีกันโนตัวสลัดไป ทำไมบูเน็ตมันโหดจังโอ้ยกัดพุ่มอีกแล้ว พุ่ม กีก้า ความหวังของหมู่บ้านคือเองแล้วนะ ไม่ต้องหวังละ <laughs> ไม่ต้องหวังละกีก้า โอ้มันกัดคิวเลือดถึงแม้จะมีกัดคิวเลือดแต่เอาไม่อยู่ กีก้าแต่ ตัวเดียวหายทั้งวงเลย ตัวเดียวหายทั้งวงโคตรขี้โกงบูเน็ต อยากได้บอลเบกกี้อ่ะ บูเน็ตอะได้แล้วแต่เหลือแค่บอลเบกกี้ยังไม่ได้ อืม หืมตัวโหดจัด ไปตีดีกว่า ไปตีที่โหมดยังไม่ค่อยโหดดีกว่า อืม อืมน่าสนใจ อืมเล่นไปด้วยกินไปด้วยแล้ว กินกินออริโอก๊อปเกรดเอแล้ว เอาน้องเพนเทล่าลงไปก่อนเลย อือหือ สวยแล้วตีทีเดียวไม่ตาย อืม อืม พอโก ก็โหดเกิน เอาตายเลย อืม โอเคผ่านไปทีเลือดเรียบร้อย คือไว้ต่อ อืมน้ำไป แกรู้ไหมความสามารถของกีก้า ถ้าตัวไหนเปลี่ยนตัวคือจะต้อง โดนกีก้าจะโดน buff damage ถึงแกเปลี่ยนตัวไปแกก็โดนฉันตีอ้าเอาบัจจดามา อืม หิวเลือด หิวเลือดเหรอบาจาดา ลด speed ไม่ได้นะจ๊ะบาจาดา เอากระทืบอืมไม่ตาย ถึงไม่ได้ต้านกระดูกหักแต่ไม่ได้ต้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะอืม กีก้าเปิดโลง เดลต้า สไปโน ปลดล็อกสไปโนเรียบร้อย คาเรียปลดล็อกแล้ว เหลือแต่สไปโนที่ไม่ปลดล็อก โอเค สไปโน เปิดโล่ง อืม พี่ดุ พี่ดุเวอร์ชันล่างกาก โอ้ย ทำไมพี่เสียดายพี่ดุไม่ค่อยโหดเกมเนี้ย อืม อืม แต่ก็พอรับได้อยู่แหละพี่ดุอะ ถึงพี่แกจะไม่ค่อยโหดแต่ก็รับได้อยู่ กากอ่ะไม่เป็นไร แต่ขอให้คุ้มก็พอ รอ รอก่อนนะ อืม มีอะไรให้ตีไหมนะ รอเกมโหลดอยู่นะครับ อืม เออ พรุ่งนี้ได้อินโดเจนสอง พรุ่งนี้ได้อินโดวีนัส เย่ เย่ พรุ่งนี้ได้อินโดวีนัส แต่ต้องทำ quest อืม แองกี้เหรอ แองกี้เหรอนะ กล่องอะไรอ่ะ อุ๊ย โอกาสได้โอเมก้า มีโอกาสได้รีเจนกับอีพิก อืม ฮะ เอาป้าเล็กซี่มาเลยดิ โอเค ป้าเล็กซี่ขอไม่ยุ่ง ขอพัก อันเนี้ยพอได้อยู่ พอได้อยู่ ปล่องเนี้ยได้อยู่ เอาปล่องนี้แล้วกัน ตัวโหดไหม อีได้อยู่ตัว เอาบอลเบกกี้ไปเหมือนเดิม แล้วก็กีก้าเจนสองกับเพนเทล่ากับบาลิไป นี่ปล่องนี้ได้อยู่ แต่ถ้าปล่องอันเมื่อกี้นี่ยาก เพราะมีป้าเล็กซี่ เอาเพนเทล่าไป เพนเทล่าความสามารถของแกก็คือแบบ ถ้าแกใช้ skill อ่ะ แกจะโดนลดเลือด ใช่ ถ้าแกใช้ skill แกจะโดนลดเลือดไปครึ่งนึง skill เลือดทำไม มันยิงไม่ได้ อืม อืม เสียเลือดไปหนึ่งรอบ อีโกมา อืม ดาโกเล็กมา มันเปลี่ยนตัวไม่ได้ใช่ไหมใช้ skill เนี้ย skill อันเนี้ยอืมใช้ skill อัน skill เนี้ยมันทำให้เราเปลี่ยนตัวได้ เอาบาลิลงมา buff damage แล้วบาลินี่ buff damage ไปแล้วก็เปิดผ้าบุก สปีดกับ buff damage แล้วก็ buff critical แล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้าม stun แล้วก็กัดเข้าไปแรงเลย อืม เอาเป็นว่าเปิดกระป๋องเสร็จก็จบคลิปเลยละกันนะ เปิดกระป๋อง ได้โมโน กับสามจิ๋ว อุลาโนอืมเกือบได้แล้ว แล้วก็มารับทิกเก็ตแล้วกัน อืม อ๋อเคนโตมาพอดีเลย เอาเป็นว่าจับสักหน่อยแล้วกันเคนโต ไหนๆก็ epic แล้วอ่ะต้องจับให้คุ้มหน่อย ก่อนได้จบจับสักตัวหนึ่งหน่อย เอา มันจับยากลำดับสูงๆอ่ะ น่าจะได้น้อย ได้สามเอ็ด <laughs> เกมก็สนุกนะ Jurassic World Alive ก็สนุกอยู่ ก่อนจะไหนๆก็ได้จบคลิปแล้ว ต้องหาตัวปิดคลิป ไม่ใช่พวกนี้อยู่แล้ว แต่จะต้องตัวที่จะปิดคลิปก็คือ นี่เลย T-Rex T-Rex ที่ยังไม่ค่อยโหดมาก T-Rex Gen สอง เป็นลำดับแรคือแกไม่ค่อยโหดนะ แต่ถ้าไปทำไฮบริดอะแกโหด T-Rex Gen สอง นี่ จากก่อนจะจบคลิปนี่ บ๊ายบายละ ปุยมุย เจอกันวันเสาร์คลิป T-Rex ใน ดี แอล นะ ในหรือไดโนเสาร์ไลท์ ไปละ บ๊ายบาย